สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาเล่น sniper ครับ ที่ถูกปรับมาครับ ทำให้ ulti รัวขึ้นครับ แล้วก็แรงขึ้นนิดนึง เราจะมาเล่นเป็นสาย combo นะครับ ข้อดีของ sniper คือเวลามันติดคีย์มันจะติด mini stun ทันทีครับ ทำให้ตอนติดคีย์จะไม่โดนหลบครับ จริงๆการจะเลือกหมวกดำนี่เราต้องเช็คก่อนนะครับว่าเขาจะเก็บเงินกันไหมครับ ตอนนี้ผมมาคนเดียวครับ ตอนนี้เล่นได้ค่อนข้างหลากหลายครับ สาย attack ก็เล่นได้ครับ เพราะว่าไม่มี skill น้ำแข็ง ไปได้หลายทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคี chain skill attack ตีคีแรงๆ หรือจะไปแนว ulti อะไรเงี้ย เราแรกครับเจอกับอีกาครับ ก็ยังไม่ได้ซื้อ skill กันครับ แต่ก็ซื้อ skill กันไปหลายคนอยู่นะ ไม่รู้จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ โอ้เรียบร้อยครับ ulti เขามาไวกว่าครับ ulti เรารัวก็จริงแต่ว่าไม่ได้แรงมากนะครับ ก็ต้องมีคีย์เยอะๆแหละผมว่ามันถึงจะแรง เก็บเงินห้าคนครับได้มาห้าสิบ ก็โอเคนะ ค่อนข้างโอเค ถ้าเราไม่ refresh เราซื้อได้สอง skill ครับ โอ้แล้วสาย attack ประมาณสี่คนครับตอนนี้เลือกเป็น base shield ก่อนครับ เผื่อเราจะไป chain skill กับ อ่า shield smash อะไรเงี้ย แล้วก็เป็น Natural Healing ครับ เอามาช่วย heal ช่วยแบกเราตอนต้นเกมครับ แล้วก็เดี๋ยวไป Shield Strike ครับ เจอ Alchemist ครับ น่าจะเล่นสายหลบ heal หรือเปล่านี่ขนาดเรามี Nature Healing แล้วนี่เรายังแทบเอาเขาไม่ลงเลยเนี่ย เลือกเป็น Shield Strike ครับ แล้วก็เป็น Healing คีครับ แล้วก็คี boost ครับ แน่นอนแล้วต้องไปสาย cri chain skill ครับ chain combo ของเราก็น่าจะเป็น คีหลักๆ แล้วก็ไปหาคีเวท แล้วก็หา Therapy Ray หา Shield Smash ประมาณนี้ครับ เจอกับ Hidden Blade ครับสาย heal heal ค่อนข้างแรงครับ ulti เรานี่โดนหลบรัวๆเลย ยังได้อยู่ครับ แล้วตานี้มีคนแย่งคีเราหนึ่งคนครับ คือเบลดชิป เลือกเป็นคี boost ครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นสาย attack ค่อนข้างเยอะครับ ก็ขอเป็น attack มิดสักหน่อย แล้วก็ persistent explosion ครับ มาช่วยทำ damage แล้วก็เพิ่มการ chain damage ของเราด้วยครับ เช็คดูว่ามีสาย wound เยอะหรือไม่ครับ มีอีกาสองตัวครับ ซึ่ง wound immune ค่อนข้างค่อนข้างดีนะ โอ้ แล้วคนนี้ขี่ไปค่อนข้างไกลเลยครับ อืม ulti ไม่คีครับ เราน่าจะรอดนะ เอาแต่เขามีเร่ง ulti อยู่ครับ ดอกที่สองนี่ไม่คีครับ โอเคครับ น่าจะชนะแล้วครับ ถ้าคีนี่เราแพ้เลย เราได้เปรียบตรงเราฮิวแรงกว่าครับ ชิ้นที่สองครับ ตอนนี้เรามีเงินจากหมวกดำแล้วก็ อืม โป๊กเกอร์ก็ค่อนข้างดีครับ ไปสายที่ต้องการได้ไวดี แต่ว่าเราจะแวะไม่ได้ แต่อันนี้เราเล่นสาย chain นะครับ เราก็แวะได้ เราต้องการแวะครับ สาย wound immune ครับ แล้วก็เติมโล่สักหน่อยครับ อ่า แล้วก็เพิ่มค่าคีครับ ถึงผมจะบอกว่า stun แล้วเขาจะหลบไม่ได้ครับ แต่ว่า ซื้อต้านหลบมาด้วยก็ก็ได้ใช้ครับ เพราะว่าเราตีธรรมดาค่อนข้างเยอะทำให้เขา อ่าได้ skill หลบจากการหลบ หลบจากการที่เขาหลบตีธรรมดาเราอ่ะ ได้น้อยลง เขาก็จะได้ฮิวน้อยลงครับ แล้วก็เป็นคีโล่ครับ ตอนนี้โล่กับคีขึ้นหนึ่งดาวแล้ว แล้วก็เบส attack boost ครับ ซื้อเพลินไปหน่อยครับ เงินไม่เหลือเลย เจอกับแอคครับ โอ้ damage เขามีมีหอกนะ แต่ว่าเขาน่าจะแพ้มาพอดีครับ damage เขาก็เลยน้อยครับ แต่เราชนะมารัวๆครับ damage เราค่อนข้างแรง และ ki boost เราขั้นสี่แล้วครับ ค่อนข้างค่อนข้าง skill ค่อนข้างทรงดีนะ แต่ ki heal ยังน้อยครับ ไปเก็บสายโล่ครับ แล้วก็ Attack Mid ครับ แล้วก็ Attack เอ้ย ulti heal ครับ Wartime Rampage ครับ แล้วก็โล่กับ heal ครับ เป็น อ่า เป็นบานที่เราต้องการอยู่แล้วครับ เราน่าจะเล่นคีโล่ heal ประมาณนี้สามอัน ulti อาจจะติดไว้เล็กน้อยครับ ในตอนที่เราได้คี ulti เยอะๆอะไรเงี้ย ซื้อเพลินไปหน่อยครับ หมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียว อ๋อพิษครับ ยิงติดไม่ถึงร้อยยี่สิบครับทำให้ออกดอกต่อไปไม่ได้ครับ ติดโล่เรา ปูนเขายังน้อยอยู่ครับ ตอนนี้เราชนะค่อนข้างบ่อยครับ เราสามารถเก็บดอกเบี้ยได้นะ เจออีกาสาย ulti ครับ ในตาที่มีมีฮิลแบบเนี้ย สาย ulti เขาอาจจะค่อนข้างเสียเปรียบนะ เพราะว่าเขายัง ulti ไม่แรงอ่ะ ถี่ก็จริงแต่ว่ายังไม่แรงมาก เพราะว่าเขายังไม่มีค่า wound เยอะ เราสามารถฮิลขึ้นมาทันได้ครับ ตาแบบนี้ควรจะเล่น wound ก่อนนะผมว่า แล้วค่อยไปแวะ ulti ทีหลัง เลือกเป็น Natural Healing ครับ เพื่อเอาความแรงของการฮิล แล้วก็ Attack Mid ครับ ขั้นสี่แล้วครับ สายตีก็จะเจ็บปวดหน่อยครับ เจอเรา แล้วก็สายคีฮิลครับ เลือกคีกันต่อครับ เพื่อไปการันตีครับ ต้องการคีเวทสักหนึ่ง ตอนนี้เงินเหลืออยู่ห้าร้อยครับ ตัดสินใจว่าจะเก็บดอกหรือว่าจะซื้อ Base Shield หรือว่าจะเอาชิล healing เพื่อได้สองบาน สาย attack ก็ขึ้นหนึ่งดาวแล้วครับ เดี๋ยวซื้อ Vanguard มาช่วย chain damage ได้ครับ ของคนนี้มี ulti stun ครับทำให้เรายืนชะงักนิดนึงครับ ตอนนี้มีทั้งฮิวทั้งโล่ครับ ถ้าถ้าเขาแบบว่ายิงแรงไม่มากพอ เราก็จะฮิวคืนทันอยู่ครับ โดนเบาฮิวคืนทัน เลือกเป็น base shield ครับ เอาเติมโล่หนักๆ อ่า แล้วก็ magic คีมาแล้วครับ เหลือ Shield Smash แล้วก็ Therapy Ray กับ Lifesteal ครับ chain combo แล้วก็จะครบสูตรละ อ่า Vanguard ด้วย Vanguard ส่วนสาย wound กับสายหลบสาย rate น่าจะไม่ไม่ไปเน้นทางนั้นแล้วครับ จริงๆมันก็ไปได้นะ แต่ว่ามันก็เปลืองไง ถ้าไปหลากหลายเกินไป มันจะไม่สุดสักทาง วนกลับมาเจออาร์เคมิสครับ ที่เราเคยแพ้เขามาอ๋อชนะนี่นะตอนนั้น ชนะเพราะ Natural Healing แบกไว้ แต่ตอนนี้เราแรงครับ ค่อนข้างแรงครับ โอ้ หลบฮิวค่อนข้างแรงเลยครับของของเขา เขาเป็นสายหลบ ฮิวเด้งขึ้นมารัวเลยครับ ขนาดมี stun แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ย เราต้องมีต้านหลบไว้บ้างครับ ถ้าไม่มีเลยนี่คือยังไงก็เป็น เป็นหมูให้เขาเชือดอยู่ดีครับ ดูสิเราตี attack ธรรมดาไปตั้งเจ็ดสิบเก้าอ่า ผมไม่มี item ที่มัน combo กันได้นะครับ มีแต่เงินเงิน แล้วก็เลือดเราลดไม่เยอะครับ เดี๋ยว refresh สักทีมีคนยื้อไม่เยอะหรือเปล่าหรือเปล่าครับ อืม มีคนยื้อไม่เยอะครับ ก็เอามาเป็นขวดเลือดครับ Medical Explosion หรือเปล่าครับ เอามาเร่งบานแล้วก็เพิ่มการ chain damage ด้วยครับ อย่างที่บอกครับ ต้านหลบควรมีครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา Pre-Battle Shield ขึ้นการันตีสองดาว แล้วก็ได้ Shield Smash ครับ เล่นคีกับชิลค่อนข้าง combo ง่ายนะ เพราะว่ามันเป็นกายภาพอะมันคีง่ายกว่า จริงๆเราควรขึ้น Shield Smash ให้ได้ก่อนครับ แล้วก็คือคีย์คีย์ขึ้นอยู่แล้ว เอามาคีย์เยอะๆ แล้วก็มาเล่น Shield Smash แล้วค่อยไป Therapy Ray ครับ ถ้าเอาความคุ้มค่านะ โอ้ เราสู้ไม่ได้เนี่ย อือหือ เกือบไปครับ เกือบชนะเหมือนกันครับ คนนี้เล่นเป็นสาย chain combo เหมือนกันครับ ได้ Shield Smash แล้วครับ เหลือ Therapy Ray กับ Lifesteal ครับ จะได้ทีแบบสุดๆ แล้วก็เป็นชิลคริครับ ขอตัดฮิวหน่อยครับ พวกสายหลบเขาฮิวกันแรงเหลือเกินครับ อย่างที่เห็นครับ เราห้าวิแรกเราจบจบไม่เร็วเท่าไหร่ครับ ผมว่าคีบูทอาจจะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็ถ้าอยากแรงก็ต้องไปเพิ่มค่า Shield Smash ให้ขึ้นขั้นสามดาวครับ เพราะว่าแรงมากๆ แล้วก็ติดคีมันก็จะแรงสุดๆไปเลยครับเจอสาย Attack คีครับ แต่ว่าเรามี Attack Mid ขั้นสี่ครับ เขาก็เลยดูเหมือนสู้เราไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ ยังเก็บเงินกันดีอยู่ครับ ได้หกสิบ เก็บเงินกันหกคน เลือกเป็นคีบูทครับ แล้วก็ต้านฮิว แล้วก็เป็นต้านโล่ด้วยครับ เอช พี คีก็ดีครับ เพราะว่าเราคีค่อนข้างถี่ แล้วก็เป็น Persistent Explosion ครับ เอามาเพิ่ม damage เดี๋ยวผมจะทำโล่ขึ้นเป็นสามดาวเอาไว้เผื่อว่าได้ refresh ไปมาแล้วเจอ Final Defense มาให้ซื้อครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปฮิวกันต่อไปเอาการันตี Therapy Ray สักหน่อย เจอแอคสาย Attack กับโล่หรือเปล่า แบบว่า chain chain Attack โล่ครับ แต่โดนเรางึกงักงักไปครับ ค่าโล่เขายังเพิ่มไม่เยอะ โอ้แต่แข็งมากครับ แล้วชาร์จคีเวลหนึ่งครับ Lifesteal มาแล้วครับ ถ้าเป็น Shield Attack เราก็จะได้ได้เพิ่มการ gen โล่ขึ้นมาครับ แต่ว่าถ้าซื้อเป็น P Battle Shield เราก็จะได้สามดาวเลย ถ้าซื้อ Shield Healing ก็เพิ่มไปไปเพิ่มบานสาย heal ครับทำให้การันตี heal มาไวขึ้นครับ แต่คีเวทเราขั้นหนึ่งเองนะ ก็ยังก็ยังดีกว่าขั้นศูนย์แหละ แต่ว่าก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ โอ้ห้าวิแรกเราค่อนข้างแรงกันนะเนี่ย อ่ะเราพลิกเขามาเล่นเป็นสาย Attack ครับ เรียบร้อย โดนเรา Attack Mid ขั้นสี่เข้าไป เลือกเป็น Attack Shield ครับ แล้วก็อ่าได้ Vanguard มาเพิ่ม Chain Damage ครับ ก็ขอ heal ครับ เพื่อเอา Therapy Ray ครับ ได้แล้ว Lifesteal กับ Therapy Ray โอ้โห กาครับ ซิงสุดเลยครับ ulti แบบหนักๆ ผมน่าจะโดนทีเดียวตุยเลยนะ โล่ผมไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ ตันวุนก็ยังไม่เยอะด้วย อ่าคนนี้ยังไม่มี ulti ทองครับ ยังได้อยู่ อ่าเรียบร้อย อ่าเขาน่าจะไปเล่นสาย chain damage หรือเปล่าเนี่ย skill damage เขาหลากหลายจัดเลย มาแล้วครับ Therapy Ray แล้วก็เป็น Shield Dodge ครับ เอาโล่ขึ้นสามดาว ขอ base rate สักเล็กน้อยครับ แล้วก็ชิลโล่ครับ แล้วก็ไปแวะ ulti เพื่อให้ขึ้นหนึ่งดาวครับ แล้วก็ตาน heal ครับ เดี๋ยวเป็น charge damage ครับ เราทำ damage ค่อนข้างหลากหลายครับ skill สาย ulti ที่เราควรต้องมีก็คือ charge damage กับอ่า charge cri ครับสองอันทำให้เราได้ปล่อย ulti ทีทีอ่าแล้วก็อย่าลืม stun ด้วยครับ stun ulti ครับ พอทีแล้วก็ต้องทำให้ติด stun รัวๆครับ โอ้ ulti เขาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ สบายสบายครับ บูนเขายังไม่ค่อยมี อย่างที่ผมบอกครับ ตานี้มีทั้งโล่ทั้งฮิวครับ ถ้าคุณบูนน้อยอ่ะ ulti คุณรัวแรงเท่าไหร่คุณก็ จบเขาไม่ลงอยู่ดีครับ และที่สำคัญตานี้มีพวก skill auto attack ค่อนข้างเยอะครับ ทำให้ต่อให้ติดมึนอยู่ตลอดเวลาเขาก็ยังสวนคืนได้แบบแรงๆจุกๆอยู่ดีครับ สายโล่ตอนนี้ผมค่อนข้างพอแล้วนะ น่าจะไม่ได้แบบซื้อเยอะละ ซื้อเยอะแค่คีโล่แล้วก็พวก skill rare ทั้งหลาย มาเจอกับ Hidden Blade สาย chain combo ครับ ผมก็ chain แล้วเหมือนกัน มาดวลกันครับ อือหือ เขายังแรงกว่าอยู่ครับ เขาหลบไปเจ็ดเราหลบไปศูนย์ เพราะเขามีค่าหลบเยอะด้วยครับ ฝากไว้ก่อนเถอะ Lifesteal heal ครับ โอ้ Shield Smash ขั้นสองแล้วครับ แล้วก็เช็คดูครับสาย ulti เยอะไหม ไม่เยอะแล้วครับ ขอเป็น charge damage ครับ โอ้ เอช พี คีเพิ่มความแรงครับ ส่วน ulti เดี๋ยวไว้ที่หลังครับ เอาความแรงก่อนครับ ห้าวิแรกเราต้องจบ แล้วก็เป็น Healing Rate ครับ เพื่อขึ้น heal เป็นสามดาวแล้ว stun มาแล้วครับ ข้อดีของสาย chain combo คือต่อให้ไม่มี skill ทองก็เก่งครับ สาย Attack ครับ มี Fearless Combo แล้วแต่ว่าโดน Attack Mid เข้าไป แล้วก็โล่ค่อนข้างหนาด้วยครับ ตอนนี้เหลือเก็บเงินกันสี่คนแล้วครับ ก็ยังดีอยู่นะ ก็ยังได้เยอะอยู่ ulti ครับ ulti ขั้นสองเลย จริงๆ charge damage ก็ดีนะ ก็เดี๋ยวเก็บดอกเบี้ยกันสักเล็กน้อยครับ เล็กน้อยจริงๆครับ ได้สิบบาท โอ้แล้วอาเคมิสครับเลี้ยงเลือดได้ดีมากเลยครับ สายลม แล้วก็ไม่แพ้เลยนะ ชนะมารัวๆเลย damage เจ็ดเลือดเต็มเลย มาเจอกับแอคสายโล่ครับ ถ้าเราแพ้เขารอบนี้ผมต้องซื้อโล่แตกนะเมื่อกี้ ต้องกลับไปซื้อเลยครับ แต่ว่าเราค่อนข้างรัวครับ แล้วก็เขามี เรามี Attack Mid ด้วยครับ เขาก็เลยตีได้ไม่เยอะเท่าไหร่ โล่แตกไม่จำเป็นแล้วครับ สายโล่ไม่มีแล้วครับ เป็น ulti โล่แทน Uplifting ครับ น่าสนใจครับ แต่ว่าเราอาจจะเสียเปรียบสายหลบหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเก็บดอกเบี้ยสักเล็กน้อยครับ โอ้โห Alchemist แบบซิ่งจัดเลยครับ ต้านหลบขั้นห้าแล้วด้วยครับ กะไม่ให้ใครมาหยิบแย่งเลยดีนะ เราไปหยิบต้นเกมมาบ้างแล้วครับ เดี๋ยวเราไป ulti stun กันดีกว่าครับ ชาร์จ ulti ขั้นหนึ่ง คิพูดผิด ชาร์จคิขั้นหนึ่ง มาเจอกับพิกสาย wound attack ครับ สายอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับ ยิงไปก่อน เรียบร้อยครับ เราจบเขาเร็วกว่าครับ เลือดกลับมาเต็มครับ แล้วก็เป็นชิวคิครับ สายฮิวเราไม่ได้ไปสุดแล้วนะ ผมว่าผมเอาแค่พวกมา chain combo อย่างเดียว เดี๋ยวจะไปสาย ulti ครับ สายคีสาย ulti อ๋อแล้ว Final Defense มาครับ คีอา healing healing คีครับ skill ที่สำคัญที่สุดของสาย chain combo ครับ เพราะว่าฮิวอื่นเบามากครับ แรงสุดแค่ฮิวอันนี้แหละ เดี๋ยวชิว ultimate ครับขั้นห้า magic คียังขั้นหนึ่งอยู่เลยครับ ไม่ได้ไปหวังแล้วครับ ไม่หวังกันแล้ว เดี๋ยวเราไปวน loop stun รัวๆดีกว่า โอ้โหโหโหสาย chain damage ครับ มี Red Thunder แล้วด้วยครับ เราดีนะเรามี Final Defense อ่ะโอ้ยแต่มีแล้วก็ยังไม่รอดครับ damage เวทค่อนข้างแรงก็แต่เราชนะ Alchemist ได้ครับตัวปลอม ชาร์จคีเวลสองครับ แล้วก็ต้านหลบขั้นสามแล้วก็ Def Mastery ครับ ขั้นสามแล้ว โอ้ยดีทั้งคู่ครับ เลือกเป็นชาร์จคีก่อนแล้วกันครับ เพราะเราคีค่อนข้างถี่ โอ้ magic คีก็มาครับ ชาร์จคีก็มา ดีๆทั้งนั้นเลยครับ อย่างที่บอกครับ ไอ Therapy Ray มันรัวมากนะ combo มันอะ ฉะนั้นถ้าเราเอา magic คีน่าจะคุ้มกว่าชาร์จคีครับ ผมว่า อ๋อ แล้วเราเจออีกาสองรอบติดไปเลยครับ ทั้งตัวจริงและตัวปลอมต่อครับ กลับมาแก้แค้นครับ แพ้ตัวจริงมาลงกับตัวปลอมครับ โอ้ damage เราแรงครับ magic คีขั้นสองครับ เอา Base Rate เพื่อขึ้นหนึ่งดาวครับ แล้วก็คีอูนเพื่อขึ้นวูนอีกหนึ่งดาวครับ ตอนนี้ผมต้องการทำคีขึ้นเป็นสี่ดาวกับโล่ขึ้นเป็นสี่ดาวนะ เอา เอาไอเนี่ยบานบานสี่ดาวอ่ะผลของบานมันอ่ะ ส่วน ulti ก็ไปลุ้นเอาครับว่าระหว่าง refresh ไปจะเจอ skill ทองโผล่มาให้ซื้อหรือไม่ครับ ต้องการแค่ชาร์จ damage แล้วก็อ่า ulti cri ให้เต็มเต็มก็จะ complete ของฝั่ง ulti ละ ไปครับรัวครับยิงไปเลยครับหลบเยอะก็ไม่กลัวครับ เรามีทั้ง stun ทั้งต้านหลบครับ เรียบร้อยครับโล่เรายังหนาอยู่เลยครับโล่ยังเหลืออยู่ห้าห้าร้อยเลยอ่ะแล้วนู่นแพ้ไปแล้วครับอีกาโดนตัวปลอมเราจัดการไปแล้วครับเทเลพิเลครับเพื่อให้ยิงแรงๆครับ Shield Strike ครับเพิ่มความแรงสักเล็กน้อยครับ แล้วก็เบสเลดครับเดี๋ยวไปเทเลพิเลกันต่อครับ เน้นเอาจบไวเลยครับตอนนี้ สิ่งที่ต้องมีจริงๆคือต้านหลบนะผมว่าตอนนี้ไอ้พวก damage แรงนี่ไม่จำเป็นเลยครับเขาไม่ได้ burst เราแรงขนาดนั้นครับ แต่ถ้าเราแรงแล้วเราโดนสะท้อนมาเนี่ยเจ็บอันนั้นอะไปครับ โลเราค่อนข้างแข็งครับพอเพราะว่าคริชิวเราขั้นห้าครับ โอ้แต่เขาฮิวคืนมาเรียบร้อยครับเกือบไปเหมือนกันครับ ดีนะเรามีต้านหลบขั้นสามด้วย แล้วตอนเรา ulti แล้วมันก็ติด stun รัวๆอะไรเงี้ยนี่ชาร์จคีค่อนข้างเยอะครับโอ้คีโร่ได้โล่ไปสองพัน
Veins, I've been driving this train.
คีค่อนข้างเยอะครับ
Years in this lane, there's no stopping this flame.
พวกผลของคีคือใช้คุ้มสุดเลย
And I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play.